เออเดี๋ยวพี่กิ๊กไป
สามสองไปครับ
สวัสดีครับ ผมนราวุฒิอำนวย เอกกระต่ายทองคำหรือเอกโกลเด้นแรบบิทในวันนี้มาเสนอผลงานเพลงเต็มรูปแบบเพื่อความสมบูรณ์แบบ โดยเสนอค่ายของคุณโดม คือค่าย ไอคอนนิค เรคคอร์ดส์ และเสนอสำหรับโครงการ ไอคอนนิค Online Audition on Google Plus เชิญรับฟังผลงานกันได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โจโจที่ตรงนี้พร้อมต้อนรับทุกคน ที่ตรงนี้ไม่รังเกียจความจน ใครมีฝันมีพลังเชิญได้ทุกคน เข้ามาเข้ามารวมฟังกันบรรเลง เข้ามาเข้ามา หัวใจรักเสียงเพลง ก็มาก็มาเติมเต็มโลกแบบตัวเอง ไอคอนนิค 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 เรคคอร์ด ไอคอนนิค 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 เรคคอร์ด โจโจให้ค่ายนี้ช่วยสานตามฝันคุณ ให้ค่ายนี้ไปเติมเต็มคำจุน มาเถอะคุณคนมีฝัน ค่ายนี้นั้นเคียงข้างคุณ เข้ามาเข้ามารวมฟังกันบรรเลง เข้ามาเข้ามาหัวใจรักเสียงเพลง ก็มาก็มาเติมเต็มโลกแบบตัวเอง ไอคอนนิค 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 เรคคอร์ด ไอคอนนิค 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 เรคคอร์ด เรามีความเชื่อ มีความมุ่งมั่น มีความฝัน มีความศรัทธา โจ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 